อะไรโอ้โหโอ้โหโอ้โหไอ้เฮียนี่ไง
อ๋อที่ต้องพังเสาใช่ปะ
ไม่ไอ้เฮียนี่แหละไอ้ที่นักชกมันบอกฉลาม
อุ้ย
ฉลามเฮียนี่แหละ
อ๋อกูจำ มันต้องพังเสาเว้ย
อ๋อแล้วตรงกลางคืออะไร
มันต้องให้มันพุ่งชนเสา
แล้วตรงกลางคืออะไรอะเพื่อนโอ้
เออ
เสาไหน
ต้องให้มันพุ่งทุกเสาทุกเสาแล้วเราก็ค่อยแบกระเบิดมายัด
อ๋ออุ้ยเอ้าไม่ชนประตู
เออชนนะเนี่ยมันพยายามยืนหลังเสา แอมไปไหนแล้ว
สำรวจรอบเดี๋ยวไปสำรวจแป๊บ เจอคนอะ
โอ้ยเหี้ยมันจ้องจะเล่นมึง
<laughs> กูเจอท่อ ท่อไปได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยติบัก
กูหายใจไม่ออก
<laughs> ไอ้เหี้ยมาอู้อู้แรงไหมอะ
โอ้ย โอ้ยครึ่งหลอดนะเพื่อน
<laughs>
ไปยืนหลังเสาไปยืนหลัง
อ๋อเสาให้ถล่มทับใช่ไหม เสานี้เสานี้
ใช่
ไปไหนตัวมัน
ในตัวมัน
นั่นเลยโอ้ยเหี้ย
โอ้ยอยู่นี่
ต้องไปอยู่ข้างหน้าแล้วก็ยกลบเปล่า
ยืนหลังเสาไว้ยืนหลังเสา
เออโอเคเพื่อนเปลี่ยนเสาเปลี่ยนเสาเปลี่ยนเสา
เออเนี่ยเรา เดี๋ยวกูเอาถังระเบิดใส่
เพื่อนระวังเอาหายเหี้ย ปลาหาย
ถังระเบิดใส่ อย่าลืมเติมอากาศ
แล้วไง
เนี่ยแล้วก็สี่เสาอะ
แล้วมัน อ๋อโอ้นี่ไงมาแล้วเดี๋ยว
ตอนนี้เสานี้เสา
ชาร์จแล้ว เออ
สวย เดี๋ยวกูเอาถังระเบิดใส่ให้
ได้แล้วแม่งก็ไปอะฝั่งนู้นมีโอ้มีไป อากาศ มันจะออกท้องไหนวะ เอ้ยเฮียทันปะวะ ชาร์จแล้วเออโอ้ไม่ทันนี่ <laughs> โอ้ย
เดี๋ยวไปช่วย แล้วออกช่องไหนเดี๋ยว รอให้มันเจอเสาที่มีระเบิดก่อน
อ๋อถ้าชนนี้ข้างก็คือจะระเบิดใช่ไหม
ใช่เอาเดี๋ยวกูเอาระเบิดใส่มึงรอล่อมไปอีกเสา
โอ้ แค่นะ ออกทางไหนอะ เอ้ามันอยู่ทางโอ้ยังไงด้านหลังเพื่อนระวัง
อือ
<laughs> มันไม่เจ้ามันไม่เล่นกู มาดิมาดิ เอ้า แม่งหนีแล้ว ในนี้จะมีโน้ตให้ปะวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยช่องเดิม
เวลาเสา
โอ้ยหลบทัน
อ้าวไม่ใช่หลังเสาอ้าวไม่ใช่หลังเสาเออ
มาที่ ไม่ทันไวไม่ทันไวไม่ทัน มาดิ เอาเลนกู เออ
เออ ยัดให้ยัดให้ต่อไปรอมันชนเด้อ
โอเคอันนี้ครบทุกเสาเลยใช่ไหมระเบิด
ใช่เออ
ไหนวะรูไหนโอ้ โอ้ย
อืม
เออไอ้เหี้ยมันไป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 
นิดเดียวไอ้ ไหวตัวไม่ทัน
เฮ้ย เพื่อน รูนู่นรูนู่น เอ้าเหี้ยไม่รู้ไหนอะแม่งว่ายหนี
พยายามยืนใกล้แค่เสาไว้
โอเค โอ้ยเลงกู
ตรงไหนก็ได้ เออ ไปขึ้นเลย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 
อ๋ออ๋อ
มีละสามชั้นมั้งถ้าจำไม่ผิด
โอ้โห
นี่เรามาดิ
อ๋อเอาเสาไหนเสาใดเสาหนึ่งก็ได้ใช่ไหม
เออ
ไอ้เหี้ยคุณนึกว่าเขาเอายัง กลมฉันเนี่ย
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
อุ้ยอุ้ยเจ็บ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 
มันจะมาทางไหนวะเนี่ย
ไม่รู้ แต่เจ็บมาก ที่หายมันเล็งกูกูล้มไม่ได้ โอ้
หายไปเนาะ
เฮ้ย เสาไหน
กูรู้แล้วมันน่าจะออกฝั่ง2B
เสามีเอ้ย
อ่า
เล็งกูเละเล็งใคร เล็งมึงเล็งมึงเล็งมึงเอ้า
โกโก เอาเลย
เหี้ยอะไรเนี่ย
เอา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 
เอาเล็ง ไม่เล็งเอ้ากูจะขาดใจตายเนี่ย เออ
ทีนึงให้มันชนอีกทีนึง อันนี้ยัดไม่ได้
อ๋อ โอ้ยเดี๋ยวชนจักรอบเนี่ย
ต้องสองรอบต้องสองรอบเสาใหญ่
โอ้ยเพื่อนหลัง
โอเคฟังนี้
เฮ้ยเอาเสานี้มา โอ้ยไม่โดนเสาไอ้เหี้ยเฉียวนิดเดียว
ไม่ มุมมองบุคคลที่สามน่าจะง่ายนะ
ขนาดจะใจตายแน่ เฮ้ย
โอ้ย
เอ้าทำไมเสาไม่แตก
กูกระเด็น
มันเข้ารู้เข้ารู้
ไม่โดนไง
เข้ารู้เข้ารู้ ไม่ถือถังไว้อะรอระเบิด เฮ้ยหลัง
อุ้ย
โอ้ไปแล้วเขารู้เขารู้ เฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยเล็งกูเล็งกูกู โอ้เฉียวหน่อยเดียว
โดนเต็มๆเลย
รอหลังเสาดีกว่า เฮ้ยรูเดิม
อาได้ไม่ได้แดกกูหรอกรอบ
ได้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 เออ
เออยัดเลย
รอ รูเดิมไหมเนี่ยไอ้เหี้ยรูเดิม ไอ้เหี้ยเล็งกูชิบหายลงไม่ทัน
แล้วไอ้เหี้ย กูถ้ากูโดนกูตายกูบอกเลย
เฮ้ยรูเดิมป่ะ เอ้า เออรูเดิมรูเดิมรูเดิม
เฮ้ยดูเดิ
มาแล้วเอาเหี้ย
อ้าว
เอาเหี้ยเนี่ย เนี่ย ไอ้เหี้ยเล็งกู
เอา
เอาเล็งมึงนี่หว่าเออสวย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 
เอาสวย เฮ้ยไอ้เหี้ยจะตาย
มีค่าหายใจไหมเนี่ย
มีไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย อันนี้เหี้ย
โอ้
ชิบหาย
เออ โอ้ย
สวย
เอาติด
อ่ะ
มันติด <laughs> โอ้โห
กูอะกูก็ตีเหมือนกัน
เต่าเหี้ยนี่โอ้โหยังหนาพ่อ
อาฝากดาเด้อ อาฝากดาเด้อ
<laughs> เป็นไรวะ เอาล่วงเหรอเอาชิบหายละ
เออไอ้เหี้ยกูหายใจไม่ออกแล้วเลือดเหลือน้อยแล้วมันมาชนพอดี
เอ้าชนโดนมึงเหรอกูนึกว่ามันติดบั๊กไอ้เหี้ย
เออ โดนกูนี่แหละ
<laughs>
สู้นะ
เอา ชนแล้วไม่เห็นมีการขยับหรือว่ามันต้องชนในตรงเสาแน่นๆ
ใช่ตรงเสา
เอ้ย
เสานี่สามรอบมั้ง
โอ้โห อะไรวะ ตัวแม่ง เออ มาดิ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 เนี่ยเอาเหี้ยหนี ไหนวะ โอ้โหชิบหายละ ว้าย <laughs> กูรู้เทคนิคอะไรเงี้ย ลบไม่ทันลงซุดแม่งแล้วหัวก็จะทิ่ม มาดิ เอออีกรอบนึง เขารู้ไปเออเย็ด ยังตึงครับนอนๆเฮ้ย
อือฮึ
อย่าอู้ดิอย่าอู้ดิลุกขึ้นมาก่อน <laughs> หัวติดหัวติด
อยากลุกอยากลุกอยู่
มาดิมาดิ ไอ้ลามโน่เออวะ เอออีกรอบนึง ไอ้เหี้ยเอ้ยเปลี่ยนรูแล้ว นายจะได้กลับแล้ว
อือฮึ
เฮ้ยเอาเหี้ยเปลี่ยนมุมมองบุคคลที่หนึ่งเฉย เออไป
อุ้มกูไปไหน
เอาเตรียมขึ้นเตรียมขึ้น มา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  เออ
ของจริงว่ะของจริงว่ะ
แล้วไงต่อวะ อ๋อ ไปไงวะ อ๋อ กูวางพิษรูเฮ้ยเดี๋ยวนะ ขออนุญาต มองไม่เห็น ขาในแม่งบังไอ้เหี้ย ปะ
มีของไอ้เกมไอ้เกมเว้ย
มีอะไรปะ ปะปะปะ เฮ้ย ไม่รอยวะ เฮ้ยไม่มีอะไรเลยเหรอวะ
มันต้องมีกุญแจเคนนี่อ่ะ
โอ้นี่ไง เอ้ยอะไรอะ กุญแจเคน กังหันลม
เออแล้วก็
ไฟฟ้าฟรีสัตว์
เอ๊ะ เชี่ย ไทเทเนียมปะ ไทเทเนียมปะ
แต่มีนี่เอ้ยดีมากเลยอะ เอ้า ตลกปะเนี่ย
อย่าลืม
เอ้าไอ้
อย่าลืมเพื่อนนะเว้ย
เอ้า ไม่มีโน้ตอันต่อไปให้เหรอ <laughs> เดี๋ยวนะ เช็คก่อนเอาชัวร์
อาจจะอยู่ที่เคนก็ได้
เออเนาะ โอ้ย ส่องมองไม่เห็นแสบตาเหี้ย นั่นไงว่าแล้วโอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตนะ เดี๋ยวหากัน เอาเพื่อนหาย เอ้าเหี้ยมึงหายไปไหนอะ
กูอยู่ในน้ำ
เอ้ามึงลอยขึ้นไปได้ไง เฮ้ยเพื่อนกูอยู่ ใต้นี่มึงไปขึ้นไปอยู่บนน้ำได้ไงอะ เฮ้ยเหี้ย ไม่มีฮะไปเข้าท่อ เข้าท่อฮะ มีอะไรไหมไม่มีเข้าท่อ <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้า ไหนอะ เพื่อนไหนอยู่ไหน
อืม ข้างบน
<laughs> แต่ว่าวางไว้ไหนวะเนี่ย วางไว้ตรงนี้ เอ้าเหี้ยเกมบั๊กเอ้าซัด ชิบหายแล้วเพื่อน
ไป
กูบั๊กมาอยู่ไหนไหนสักอย่างเอ๊ะ เออน่าจะทางนี้แหละมั้ง แล้วมึงอยู่ไหน
ไม่รู้
<laughs> ชื่อก็ไม่มีไอ้เหี้ย เดี๋ยวนะเพื่อนอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อืม ทีนี้กูบอกกูไม่รู้ถามอยู่นั่น
<gasps> นะ ใช้วิธีบุคคลที่สาม มองหานะจ๊ะ แม่งชื่อให้ขึ้นชื่อสักหน่อยก็ไม่ได้เฮีย
กูทำอะไรผิดครับเนี่ย
เอาแล้วกูอ๋อ <laughs> ถ้าคุณนะ ปั๊บลงไป เราว่ายไปว่ายไปว่ายไป
ใช้ไทเทเนียม
เฮ้ย
ใช้ไทเทเนียมเพื่อน
โอ้ยเฮียกูบักเข้ามาในไหนเนี่ย บักติดด้วยเฮีย เอ้ากูไม่ต้องตายเพื่อนเย้ กูบักได้ นายน่าจะรอสักหน่อยเว้ยเราไปเจออีกชั้นหนึ่งที่เราเข้าได้ที่นายน่าเจอ
ไม่อยากรอ
รอดตายวะ ไป
อ๋อ
เก็บของ
ไอ้เหี้ยกูไม่ชอบหัวนี่ว่ะแม่ง เก๊กะ
เออ
ไป
เป็นสาวขึ้นไหมไปเคนไปเคนไปเคน
ไปไหนต่อ เฮ้ยไปนู่นแล้ว ขึ้นทางไหนวะอ๋อทาง
ทางเดียว <laughs> นี่นายเร็วแล้วเหรอ เฮ้ยไปแล้วเหรอ
เจ้างาม อ่า ไอ อ่ะเปิดให้ฟังเลย
เฮ้ย อะไรนะโอ้ยเหี้ย อันนี้เหลืออยู่อัน อยู่กระต่อยเดียว ไหนวะ
เปิดให้ฟังเด้อ
เปิดอะไรวะ
ผาแดงนางไอ
ผ้าแดงนางไง <laughs> ดูเอ้ยแล้วฉลามอยู่ไหนทำไมมันไม่เห็นมาซวบเราเลยวะ ไอ้
พ่อมันตายแล้ว
อ๋อเออว่า ไอ้เหี้ยเป็นไปได้ <laughs> เดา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  ปุ๊บปุ๊บ ปะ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 ว้าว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 
กู
เฮ้ย ตะขอยังยาวไอ้เหี้ย
เฮ้ยตะขออะไรมา
ตะขอเกี่ยวนั่นน่ะ กูโยนจากบนเคนลงไปด้านล่างแม่งถึงเฉย แต่พอโยนอันนั้นแม่งโอ้ไม่เห็นถึง โอ้โหดึงได้ด้วย อ๋อดึงอยู่ใต้ตีนโอ้โหไวจัดอะ น่ะมายังเพื่อน อยู่ไหนแล้ววะ
เนี่ย ได้กุญแจ
เฮ้ย
แล้วทำไงอะ
ขยโยก
อ้าวโยกอย่างเดียว
นั่นแหละ นั่นไงลวงอ่ะ ปะ สลิงลง <laughs> นี่เลย
เออ
หุ้ย
โอ้โห
โอ้โห เฮ้ยสำรวจเพื่อเจอโน้ตไอ้เหี้ยจะมีเอ้า แหมเขาสร้างตั้งนานมาพงมาพัง ของเขาไปเละเทะหมด <laughs> ไม่มีคนอยู่
นี่อะไรเนี่ยไม่
ไปชั้นต่อไปนะครับผม
จริงๆแล้ว ของพวกนี้ไปใช้ได้นะ
ไม่ได้แล้ว
อุ๊ยอุ๊ย
อะไร เหยียบน้ำเหรอ
ตกตก
เฮ้ยลงไปเยอะจังอ่ะ
อุ๊ยนะ
เฮ้ย แบตอะไรอะแบตเตอรี่แบตเตอรี่ขั้นสูงเลยเหรอ เอาว่า ไอ้เหี้ย เอาว่ายังเหลือวะเพื่อนไป
เดี๋ยว
สำรวจ
ดูก่อน
สำรวจสำรวจสำรวจ สำรวจกันสำรวจกัน แบตเตอรี่ขั้นสูงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวดูนะ
ไทเทเนียมมา
<laughs> เราต้องหาไทเทเนียมอย่างด่วนนึกว่าก็จะจบ เฮ้ยท่อนี่ ไป
น้ำไม่แค่เบื่อว่ะ
โน้ตหมดแล้วเหรอเออหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว โน้ตสั้นมาก <laughs> ตายเพราะน้ำในเกียรติสินะ <laughs> ข้าไม่ได้พาเจ้าตายนะ <laughs> เออ ไอ้เหี้ยมันน่าจะทุบกระจกได้ไอ้เหี้ยไม่งั้นเข้าไปสำรวจได้หมดอะ
กูไม่มีอาหารกินจริงๆ
<laughs> เดี๋ยวตกเบ็ด จังหวะนี้ต้องตกเบ็ดไว้เพื่อน
กูย่างอยู่
โอ้ยเฮียเดินไม่ไป ติดอะไรวะ เอ้า อ่ะ อ่ะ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 
เดี๋ยวของผม
เราไม่มีไอ้ลามแล้ว เอ้าไม่มีก็เฮียละหมาแล้วไอ้เฮียเฮียเฮีย
มันให้มึงพักก่อนให้มึงพักก่อน
ไอ้เฮียแม่งมาจริง เอ้า แต่กูยิบอันนี้ไม่ได้
ไอ้เหี้ย
ฮะ ไม่มีเหรอ อะไร
ไอ้ของว่าโคตรปัญญาอ่อนอะ
ได้เลย
ไอ้ชิ้นส่วนหัวทิกิ ของตกแต่งอะ
แย่เนี่ย
อ่ะมาตันมาปะเนี่ยแต่กูไม่มีขวาน
ได้
ไอ้เหี้ยกูจะร้อง
อะไรอ่ะ เอาเฮียลืมดูฟองอากาศใช่ไหมละจมน้ำตาย
ไอ้เหี้ย หายากหาเย็น
เออไอ มันต้องหาก้อใหญ่ป่ะ
โอ้โหเหี้ยก้อนหน้าสี่จุดไม่เจอเหี้ย
แต่นี้เราต้องการหาเหล็กนะฮะเหล็กเราต้องการหนักมาก จะได้อัปเกรดเรือ
กูโจ
อัปเกรดหนาเรือด้วยเฮีย ใช่ไหม เหล็กเราเหลือเยอะเปล่าจะเอาเหล็กไปทำอะไรไหมเพื่อน จะ
ไม่นะกูอะไม่นะ
โอเคจะได้เอาอัปเกรดนาเรือ <laughs> เรือฉลามจะได้ไม่ต้องงับไอ้เหี้ย
ไปอาฝันมาแล้ว
เฮ้ย
เพราะว่ามันตายอะ
<laughs> มีเหรอมีเหรอวะ อัปเกรดฟันมาใหม่ 7K ฉลามพันยี่อะไรวะเนี่ย อัปเกรดฟันด้วย
อืม
ไม่มีใครแล้วไม่มีแล้วไหม คาคิมาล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 องไงวะเนี่ย ไม่ชอบใครแล้วไม่ชอบเราไหม แล้วนี้ก็ไม่รู้ จะห้ามยังไงให้ลมไม่เปลี่ยนทิศที่หายละหิวอาหาร เพื่อนฝากคุดด้วยเดี๋ยวผมไปขึ้นไปตัดต้นไม้กันนะครับ
เนี่ยเอาตรงเนี้ยเอา เออ
ได้แล้ววะ <laughs> หนูหายใจขนาดนี้
เดี๋ยวเฮ้ยไอ้อา
อะไร
ไม่ดีไทเทเนียมสักก้อน
เฮียกูนึกว่าจะได้
กูอยากนั่งร้องไห้มา
เฮีย
ไอ้เหี้ยไปตั้งไอ้โรงเรือนต่อเลย
ไม้ได้มา17 อันไอ้เหี้ย ไอ้ตัว เต็มโคโรบู ไอ้หลามยานะ กูรู้มึงจ้อง กูเก็บกล่องแล้วกัน เย้ปัตเต
ใครเอาไม้ไปทิ้งไว้ในถังขยะ
ถังขยะไหน
ไอ้เหี้ยเอาไม้หนีเอาไม้สู้กูไอ้อาเอาไม้สู้กู
ถังขยะไหน เฮ้ย
มันมีไม้อยู่ในถังขยะเว้ย
เดี๋ยว
สามชุดอะ
ใช่เหรอ
เออ
ฮะ
เอากูจะพูดเล่นทำไม
เดี๋ยวกูไปใส่อะไรถังขยะกูไม่ได้ใส่เลย
อย่า
เออ เราไปอยู่ในงานได้ไง
มันมีสาม
เฮ้ย อะไร farmer อ้าวกูได้ใครได้
เอา
farmer เนี่ย
กู
<laughs> เฮียง
ต้องมา
งเลย เนี่ยไม้เยี่ยแสบ ไหนว่าถังขยะ <laughs> เดี๋ยวนะ แล้วถังขยะมาจากลงเอาไม้มาอุบไม้มาจากไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย ลองกอไปดู
ซุปไม้ต้อง
ต อนที่แล้วครับผม ไม่รู้กูก็ไม่รู้รอ คนมาบอก
โอ้ยคลิปไม่รู้จักลงของเราคนละคน
เฮ้ยเอาว่า เหล็กก็เยอะอยู่ มีเหล็ก10 ก้อนแล้วเว้ย ว่าแต่ใครเอาหัวฉลามมาไว้ในนี่วะ <laughs> มะพร้าวกับมะม่วงเก็บไว้กินกัน ตอนนี้ต้อง เป็น มังสวินัทเฮ้ยสวินัท <laughs> ใช่วะถูกวะ
ต่อไปนะ
สวินัทเหรอ ใช่เหรอวะ
สวิรัติ
สวิรัตอ๋อ <laughs> สวินัทคืออะไรวะ ไอ้เหี้ย เพื่อนกูเจาะตอนเจาะตอนแรกเล็กเด้อ ให้
เออเออ
หากัน ตอนนี้ต้องการแร่เล็กอย่างมาก เกลียดต่อยฉลามอ่ะ
ต้องการไม่อะ
<laughs> น่าจะมี คนตัดไม้ให้นะเนี่ย คุณได้ปลูกเยอะๆเลย <laughs> ไอ้เหี้ยรักความสะดวกสบายเฉย เอ้ยมาแล้วเหรอ ฉลามเหรอฉลามเหรอ ฉลาม ออกเรือได้ ไปไปไปออกเรือ ออกเรือหนีหลาม วาลูน่าพอยต์มีโพรงอยู่มากเกินไป ทำให้ง่ายต่อการไปมาได้โดยไม่มีใครสังเกต วันนี้ฉันขโมยค้อนมาเมื่อวานฉันเอา เนื้อแห้งจากที่เก็บของหัวหน้าคนงานมาการขโมยอาหารไม่ค่อยสนุกเพราะสุดท้ายมันก็เน่า นาฬิกาที่ฉันได้มาจากคนเสียงดังนั้น น่าตื่นเต้นกว่าเยอะคืนนี้ฉันอยากจะขโมยอะไรเจ๋งๆกว่านี้ มีค้อนแล้วก็มีนาฬิกาแล้วก็มีอะไรสักอย่างอ่ะฉันได้ยินพวกเขาพูดถึงฉันเมื่อเช้าพวกเขาเรียกฉันว่านักฉกฉันชอบชื่อนี้มาก
แต่จะ
ขึ้นเรื่อยๆ <laughs> ฉันย้ายที่เก็บของแล้วตอนนี้มันอยู่สูงขึ้นไปบนชั้นใหม่ใต้จมูกของพวกนั้น หัวหน้าคนงานบ่นเรื่องไม่มีกล้องเฮ้อไม่มีประโยชน์หรอก ถึงมีตาบนกำแพงก็หาไม่เจอ ฉันเริ่มเก่งขึ้นแล้วนักฉก เราไม่ได้ทำงานบนชั้นใหม่อีกแล้วทุกคนกลัวนักฉก บางคนบอกให้ออกไปก่อนน้ำจะสูงขึ้นออกไปที่โครงการก่อสร้างอื่นที่ครอบครองโดยนักล่องแพ
อุ๊ย หมาระวังหนาม
พวกเขาเรียกมันว่ายูโทเปียเฮ้อยูโทเปียเดียวที่ฉันต้องการอยู่ที่นี่แล้ว ฉันเริ่มยึดหอคอยได้แล้วตราบใดที่ฉันยังมีชีวิตอยู่จะไม่มีใครขโมยสมบัติของฉันไปได้ ไม่มีใครจะเข้าไปถึงรังของฉันได้นักฉก ชายคนหนึ่งคุยกับตุ๊กตามาจนถึงเมื่อวาน ฉันพบว่าการคุยเสียงดังของเขาก็สนุกดี บางทีฉันก็คิดถึงเพื่อนอยู่บ้างเหมือนกัน ชายคนนั้นปีนขึ้นไปบนเครนกับจานดาวเทียม เขาโทรหาแอทริก ด้วยวิทยุเล็กๆของเขา แต่ดูเหมือนไม่สำเร็จ ฉันคงขโมยตุ๊กตาตัวหนึ่งของเขามา เธอชื่อมิแรนดา ชายคนนี้สติแตกทั้งวัน แล้วก็จากไปเมื่อ1 ชั่วโมงที่แล้ว เฮ้อ ทำไมช่วงนี้เจอแต่คนแปลกๆ นักชก ไม่ว่าใครมาอยู่ ก็อยู่ได้ไม่นาน
เห็นมีดวงเพื่อได้ไทเทเนียม
ทำไมนั่นเหรอ อาจเป็นเพราะฉันขโมยของพวกนั้นมาเรื่อยๆ วันนี้เป็นชายชื่อรูเบนกับเด็ก ผู้ชายชื่อเดตโต พวกเขาติดอยู่ในพายุและต้องการเสบียง พอพวกเขาพลอยหลับไป ฉันก็ขโมยเครื่องมือมาทั้งชุด ฝีมือหยาบ แต่ก็ยังใช้งานได้
ไหวหลับหรือเปล่า
ในตอนเช้าพวกเขาตกใจมาก จึงแล่นเรือออกไปทันที ตลกจริงๆ นักชก คงจะน่าเบื่อ ถ้าวันนี้โกดังไม่ได้เป็นสิ่งแรกที่ฉันคิดถึง น้ำภาคมันไปจากฉัน ฉันน่าจะทำอะไรสักอย่างก่อนหน้านี้ ตอนนี้ก็ดันเจอปัญหาอีก การแก้ปัญหามันก็เสี่ยง แต่อาจจะคุ้มค่าความคิดนี้กัดกินฉัน แต่มันก็แค่ฉลามตัวเดียว มันจะยากสักแค่ไหนกัน นักชก